เขมรหน้าแหกยับ โดนตบกลับหน้าหงายหลังเคลมอักษรไทย ล่าสุดภายหลังที่มีข่าวชาวกัมพูชาถือป้ายเคลมพยัญชนะไทย มีความเคลื่อนไหวค้นหาข้อเท็จจริงในโลกโซเชียล โดยล่าสุดนายจิรายุแนะชาวกัมพูชาที่จัดม็อบเคลมอักษรไทย ขอให้ไปเคลมกับชาวปัลลวะเมื่อหลายพันปีก่อน โดยนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีที่ชาวกัมพูชาบางส่วนได้ออกมาเคลมว่าอักษรไทยมาจากอักษรเขมรนั้น ขอเรียนว่าประวัติศาสตร์ในภูมิภาคนี้มีมาอย่างยาวนานหลายพันปี ชาวเขมรที่ออกมาทำแคมเปญนี้น่าจะเกิดไม่ทันการประดิษฐ์อักษรในภูมิภาคนี้อย่างแน่นอน ขอเรียนว่าก่อนจะออกมาเคลมโรบอทขยมหรือแสดงความเป็นเจ้าของควรต้องยึดประวัติศาสตร์โบราณ โดยอักษรของประเทศในภูมิภาคนี้มาจากอักษรปัลลวะ ซึ่งเป็นอักษรแรกเริ่มที่เข้ามาในดินแดนในทวีปนี้ ในสมัยที่ยังไม่มีการแบ่งเขตดินแดน หรือกำหนดเป็นประเทศชาติใดๆ เหมือนเช่นปัจจุบัน ซึ่งปัลลวะเป็นต้นแบบการพัฒนาการของตัวอักษรต่างๆในทุกประเทศแถบนี้มาหลายพันปี นักประวัติศาสตร์ระบุว่าอักษรไทยหรือสยามหรือชนชาติไทยในหลายสมัยแต่โบราณ มาจากจารึกของปัลลวะ ซึ่งคือต้นแบบตัวอักษรซึ่งต่อมากลายมาเป็นต้นแบบตัวอักษรในพม่า มอญ ไทย เขมร ลาว ไล่ลงไปจนกระทั่งถึงตัวอักษรในชวา บาหลี รวมถึงเวียดนาม ซึ่งหลายยุคหลายสมัยมีต้นกำเนิดมาจากชาวปัลลวะในอินเดียโบราณทั้งสิ้น โดยอักษรของปัลลวะในสมัยที่แผ่อิทธิพลด้านภาษาเข้ามาในภูมิภาคนี้ขณะนั้นก็ยังไม่มีการกำหนดเป็นประเทศหรือเป็นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออุษาคเนย์โดยในยุคสมัยนั้นจะมีลักษณะเป็นเจ้าผู้ครองนคร มีหัวเมือง ซึ่งแต่ละนครหรือเมืองก็จะมีพลเมืองที่มีลักษณะทางกายภาพเหมือนกัน อาทิ รูปพรรณ วิธีการดำรงชีวิต และภาษา ซึ่งปัลลวะเป็นต้นกำเนิดของอักษรทั้งหมดที่ชาวจาม ขแมร์ ขอม สยาม ลาว นำมาพัฒนาใช้ส่วนมอญในยุคนั้นได้ถูกพัฒนามาเป็นอักษรพม่าในปัจจุบัน การมาปลุกกระแสอักษรเขมรเช่นนี้แสดงถึงความไม่สนใจ ไม่ใส่ใจ ประวัติศาสตร์ของทวีปเอเชียของคนหลงยุคกลุ่มนี้ และรังแต่จะแสดงความขัดแย้งไปยังประเทศอื่นๆ เพราะหลายประเทศในทวีปเอเชียล้วนแล้วแต่มีรากฐานของภาษามาจากแหล่งเดียวกัน นายจิรายุกล่าวสำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า พูดถูกใจครั้งแรกก็อันนี้แหละ ชื่นชมจริงๆครับท่าน คนต่อมาบอกว่าค่อยกระชุ่มกระชวยขึ้นมาหน่อย คนต่อมาก็บอกว่าทาสก็คือทาส ประเทศไทยเขามีตัวหนังสือเป็นของตัวเองมาตั้งนานแล้ว ภาษาเขมรมันไม่มีหรอกครับ มันเป็นภาษาของคนขอมเขา พระเจ้าของท่านสร้างภาษาเขมรนี่เอามาใช้ คนต่อมาบอกว่าไม่แปลก ประเทศที่ไม่มีหัวคิดเห็นอะไรของประเทศอื่น ที่ดีก็หาว่ามาจากประเทศเขมร แต่ทำไมเขมรถึงไม่เจริญเหมือนประเทศ ในเมื่อว่าประเทศอื่นเขาลอกเลียนแบบ น่าขำจริงๆ เขมรเอ้ย คนต่อมาบอกว่า มีผู้นำปลุกปั่นประชาชนมันก็เชื่อแบบนี้แหละ อย่างว่าไม่มีงานทำเลยมีเวลาว่างเยอะอะเนาะ คนต่อมาบอกว่า โง่แล้วโง่อีกโง่ต่อไป ระบบการศึกษาประเทศมันไม่ได้ช่วยให้ฉลาดขึ้นจริงๆ คนต่อมาบอกว่า ถึงว่าส่งลูกมาเรียนที่ไทย แล้วเอาไปเคลมเป็นอักษรของตัวเองนี่เอง คนต่อมาบอกว่า ยิ่งทำแบบนี้ยิ่งทำให้คนไทยเกลียดเขมรมากขึ้นนะจะบอกให้ คนต่อมาบอกว่าเคยเรียนแต่มึนเพราะว่าเอาพยัญชนะไทยตัวอักษรไทยมาผสมกันนะสิเขมรน่ะ คนต่อมาก็บอกว่า คนต่อมาบอกว่า คนเขมรเขาไม่รู้ว่าอักษรขอมที่เขมรใช้อยู่ ไปเอาจากพระใบลานพุทธศาสนา ประเทศสยามไปเผยแพร่ในเขมรนะสิ คนต่อมาบอกว่าเลิกให้เรียนที่ไทย รักษาพยาบาลที่ไทยเลยนะครับ ห้ามเข้าเลย คิดถึงเรื่องมนุษยธรรมเถอะ ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมไปซักก็จบจบ คนต่อมาบอกว่า พอขุนรามคำแหง ทรงคิดขึ้นพยัญชนะไทย เมื่อพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก เป็นมรดกของประเทศไทย แปลงมาจากหนังสือขอม คนต่อมาก็บอกว่ามันไล่เคลมของที่เป็นของไทยทุกอย่าง ประเทศนี้มันเป็นบ้ากันไปหมดแล้วจริงๆ คนต่อมาบอกว่า สมองไม่มีอะไรนะสิ คิดเองไม่ค่อยจะเป็นชอบเคลมอย่างเดียว คนต่อมาบอกว่าอยากได้แผ่นดินคนอื่นจนลืมคิดว่ายิ่งทำยิ่งเลว ยิ่งทำยิ่งผิดพลาดหน้าด้านจริงๆ ไม่แปลกที่เขมรจะเขียนภาษาไทยได้ เพราะเคยเป็นเมืองขึ้นของไทย กษัตริย์ไทยเคยให้ข้าวแดงแกงร้อนราดหัวเขมรมา แต่มันดันเนรคุณเรา คนต่อมาบอกว่า เดี๋ยวนะ ภาษาไทยปรับเปลี่ยนมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย ตอนนั้นเขมรยังเป็นทาสเสียอยู่เลย อะไรกันเนี่ย อีกห้าปีข้างหน้าประเทศคุณจะมีอะไรเป็นของโบราณที่สืบค้นได้ไหม ลูกหลานคุณก็จะอยู่กับบันทึกจอมปลอม ที่พวกคุณเขียนให้ลูกหลานเกลียดทั้งประเทศรอบข้าง และประเทศที่เคยช่วยเหลือประเทศคุณ รู้ไว้ด้วยอีกหน่อยประเทศคุณจะอยู่อย่างโดดเดี่ยว ขอบอกไว้ก่อน คนต่อมาบอกว่า ก็มันเคลมของใครไม่ได้ละ มีแต่ไทยนี่แหละ จะตีหัวด่า ก็ยังเฉย คนต่อมาบอกว่า พวกมันเป็นบ้าทั้งประเทศเอาเครื่องบินไปถล่มให้ราบคาบ คนต่อมาบอกว่าหน้าขำคนเนรคุณประนามหน้าตัวเอง กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมได้รับผลกรรมที่ทำมา คนต่อมาบอกว่าอยากเคลมตัวอักขระอักษรไทยอ่านสะกดและพูดให้ชัดก่อนไหมจ๊ะ คนต่อมาบอกว่ายังสับสนกับรากเหง้าของตัวเองอยู่ประเทศอื่นเขาจะเจริญไปถึงไหนไม่รู้แล้ว คนต่อมาก็บอกว่าถามเขมรในกัมพูชาสิมีอ่านหนังสือออกกี่คน ไอประเทศที่มันไม่มีประวัติศาสตร์ นึกอยากได้อะไรก็จะเอา อยากตะเกียกตะกายให้เท่าอารยประเทศอื่น ไอพวกหากำพืชที่แท้จริงของตัวเองไม่ได้ รู้ไว้ ขอมไม่ได้ไปเป็นเขมร อย่าอาจเอื้อมขอม เขามีอารยธรรมมาเนิ่นนาน ไอเหมรคนป่าเสื้อผ้าไม่มีจะใส่ ความเป็นไปมาก็ไม่มี เห็นของไทยอะไรดีก็จะเอาตลอด คิดเองเออเอง มันไม่เคยที่จะพอใจภูมิใจในความเป็นกัมพูชาของพวกมันเลย คนต่อมาบอกว่า อย่างน้อยโลกจะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร อักษรไทยคนทั้งโลกก็รู้กันชัดเจนว่า เป็นอักษรแบบไหน เขมรถึงมันจะเขียนได้ มันก็ใช้วรรณยุกต์ไม่เป็นหรอก มีแต่คนไทยที่รู้จักเรื่องของวรรณยุกต์ การผันเสียงสูงกลางต่ำ น้อยภาษาที่จะมีส่วนใหญ่ในภาษาอื่น จะมาสอนการใช้เสียงกันในวิชาดนตรีมากกว่า ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ